โอเคลืมอัดคลิปมาดีแล้วเข้าสู่การวอลแคน
ไม่เดือดร้อนไอสัตว์ไม่ต้องเสือกแม่เย็ด
โอเคไม่ต้องเสือกด้วยแม่เย็ด
ไอเตอร์อยู่ไหนวะอ๋อเล่นตรงนี้เค
คอยซับไอ้ท่านนะ
บีไม่มีวิแววว่าจะ
เอ้ยมีมีมีอยู่อยู่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
วิ่งเอแล้วบอกนะ
เฮ้ยหน้ากลางตัวรถถัง
เอาเอาเอา
ห้าเก้าวะอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้ยปาระเบิดเลย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เอาไอ้เฟิร์สตรงไหนอะ
ตัวระเบิด
ไอ้เตอร์ไปไหนอะเฮ้ยไปเสริมเพื่อนดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตัวเดียวเดียวมัน
ไม่ต้องวิ่งไปมา
ไหวกูไหวกูไหว
เล่นเป็นคู่เลยอยู่นั่นแหละ
ไอเตอร์แทนตำแหน่งกูทีรอยิงตรงเนี้ยหรือว่าเอาตรงที่มึงถนัดก็ได้กูจะคุมตรง
ฐานไอสัตว์ไอเหี้ยหมีห้าบนฐานอยู่บนฐานดันเลยเตอร์
โอเคหมดหมดไอ้สัตว์หมด
อยู่อยู่นี่ตัวทางลงบี
แตก
เอ็ดเหมียว
คลองประสาท
บอกบอกไอ้หมีนี่หีดำห้ามเดีย
หมีสัตว์มึง
ไอเตอร์รอบีอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้ก็กูจะไปปาระเบิดไง
อ๋อเออจะทำอะไรบอกแค่นั้นแหละ
กลางตัว
เอไวเอไวเอไว
ปาเลยฮะถึงรถถังยังปาแล้วปาแล้ว
ไอเตอร์ไปเสริมเอโอเคมันวิ่งไปแล้ว
เหลือหลังเหลือหลัง
จะให้สอน
เหี้ยกลาง
ดูเข้าไปเอง
วัดให้หน่อย
เดี๋ยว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 
กลางเจ็บ
โดนระเบิดรถถังโดนระเบิด
กูดันบ้านมาแล้ว
ไม่ใช่ตัวนี้พี่
รถถังไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
ตาย
ลองระเบิดไป
ตายหนึ่งแฟด
เอลองเอลองแหละเอลองแหละกลางไม่เห็นนะ
ดูเอลองได้ไงอยู่ตรงกลองอ่ะ
ตาย
เจ็บสัตว์
ตายที่นี่มันเถอะพี่
โกยไว้เกมรับเกมบุกยาก
เออ
ระเบิดบีลูกนึง
ไม่คือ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 
โอ้ชิต
ระเบิดโดนบี
เสียงกดคีย์บอร์ด
บีเยอะบีเยอะครับ
ตาย
รอไประเบิดฮะตัดให้อยู่
บีบีบี
เนี่ยหมีไปไปบีให้แล้วหมี
หลังตัวหลังถังตัวนึงหมี
แต่เลยนั่นเลย
บีตัวนึง
เหรออยู่บนบ้าน
บีทางประตูเหล็กซ้ายประตูเหล็กซ้ายกลับไปแล้วประตูเหล็กซ้ายกลับไปแล้ว
บีตาย บีกูตาย
เตอร์แทงแทงกูทีกูคู่หมดแล้วเหลือยี่สิบสี่
โดดไปแล้วโดดไปแล้วกลาง
อ้าวเหี้ยล่วงอีกอ่ะ
ขยับไม่หรือขยับอะไรวะทำไมมันดังคือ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 
คีย์บอร์ด
ไม่มันไม่ได้เสียงกดคีย์บอร์ดนั่นนะ เนี่ยเนี่ยมันดังคือ
พอแล้วคุยโทรศัพท์อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงอะไรวะ
กลางตัวนึง
กลางตายแล้ว
เสียงของไอเตอร์แน่เลย
ไอเตอร์อะไรเสียงอะไรวะ
คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กแน่เลย เดี๋ยวค่อยปรับไมค์กดก็ได้
มันก็ไม่น่าดังคือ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 อย่างนั้นนะ
ใช่อ่ะ
ตามครับแป๊บปรับก่อน
มันโดนอะไรมันโดนอะไรมันดังคือคือเนี่ย เหมือนเอามือไปถูตรงไมค์ป่ะวะ
ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกดังเอง
ใช้โน้ตบุ๊กเหรอ
ไอเซเว่นเลยนะ
เฮ้ยกลางจะเข้า
กลางจะเข้า
เอไม่มาเอ้ยบี
กลางเข้า
ไม่มา
ตลาดระวัง
เจตายหนึ่ง
ไปตลาดไปตลาดนะไปตลาด
ระวังเพื่อน
โอเค
ไประเบิดเอ้ยไปตลาด
เปิดหลัง
ตลาดไม่มีเอาเฮียอยู่อยู่อยู่ข้างบนยังยังไม่ลงมา
ตาย
ตายปะตลาดไอตัวที่อยู่ข้างบนหน้าต่างนะหน้าต่างกลางใช่ไหม
ตลาดไม่เห็นตลาดตลาด
โอ้ยยังอยู่
ตาย
ตลาด
แล้ว ตายแล้ว
เฮีย
ไปทางเข้าบีเนี่ยตัว
ตัวนึงนี่หว่า
อยู่รถถังตัวเดอะแฟต
อ๋อ
สี่เงยหน้ารอใครไอ้สัตว์
น้องมึงมายิง
พิสเตอร์
ปอมล็อกไว้ปอมกูปาระเบิดให้
เราอยู่เราอยู่
บีเข้าไปบีเข้าไปบีเข้าไประ
เบิดตัดให้แล้ว
ตายหนึ่ง
ไปบีตัวนึงไปบีตัวนึงไปบีตัวนึง
เอามาอีกก็ตายเออเจ็บไปดิ
อยู่บนบ้านตัว
อยู่บนบ้าน
ไวเตอร์หมดแล้วมั้งเนี่ย
มันมี
อยู่บนบ้าน
อยู่ไกล
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูแตกหมดเมื่อวาน
อยู่รถถังตัว
กลางอย่างวัดเลย
โธ่เพื่อนเฟิร์สอ่ะ
อ่ามึงวัดอ่ะ
ใจร้ายจัง
อ่ะอ่ะวัดอ่ะวัดอ่ะ
พี่หนวด
ตั้งไงเอา
โธ่บนฐานน่ะ
คุย
ทางเข้าบีไม่ได้ยินว่ะเตอร์
บนฐานเลยสัตว์
บนฐานเลย
อืม
สามตัวสุดท้าย
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันเราอะท่าน
โอเคเออประตูไปไม่ใช่ประตูถังเหล็กสีเขียว
ตายหรอก
แพ้ล้อทาง
โอ้ย
ทางขวาให้
กูโดนระเบิดตัวเอง
เต็มเต็มเลย
หมาคาบไปแดกไอ้สัตว์เอาปาระเบิดติดหัวมึงอีกเด้มันปาระเบิดใส่หัวมึงอะเด้เด้ไม่นวลปาระเบิดใส่หัวมึงอะ
ปาระเบิดใส่กูเหรอ
ไป Precious เอาแล้วฮะเกมบุก ปรับอัพก่อน อัพ
เจอตรงไหนพูดยิงตายพูดจะทำอะไรพูดแค่นั้นแหละเตอร์ไม่มีอะไรมากกูว่ามึงทำได้อยู่แล้ว
โอเคครับแป๊บหนึ่งกูกำลังมึนเนี่ยเพิ่งเล่นเคาน์เตอร์เสร็จ
เออเออเกมมันช้ามันเล่นเกมเร็ว
หมี
หมีหีดำห้ามเลีย หมีหีดำห้ามเลีย
คุยโทรศัพท์เสร็จยังวะ
เทสเทสหีดำห้ามเลียหีดำห้ามเลียไอ้เหี้ยโหนดไอ้สัตว์มาเล่นมาไม่ได้มาคุยโทรศัพท์หน้าเย็ด
มันก็ให้ความสำคัญกับหีกว่าอยู่แล้วไง หีสำคัญกว่า
จิ๋มมันสำคัญกับจู่อ่ะ
เอาละ
ขอแค่วินเดียวชนะเลยเพื่อน
จะลงกลางนะ
ปีซ้ายเนียน
ๆแค่สามสิบนาทีเองพ่อ ระเบิดบี
ไอ้เหี้ยโดนเป็นหัวแล้วมั้งนั่นเมื่อกี้
อ้าว
มีนะมีนะซ้ายเนียนอ่ะ เจ็บแล้วพี่ไบร์ทซ้ายเอาหน่อยปาระเบิดหน่อย
ระเบิด
เตอร์เราเรารอทำอย่างเดียว
อะไรนะ
เราเรารอทำ
ไอ้เหี้ยมุดกลับไปแล้วสัตว์
เจ็บสองตัวแล้ว
โอ้จะวางเอตัว มาอยู่ดีหมวกกูหลุดวะ
ใครวะ
ไอ้สัตว์หมวกหลุดไอ้เหี้ย อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย กำลังขวาปาดเดี๋ยวเพิ่งเข้าใจเย็น
คนคนเท่ากัน
มีตัวมีตัวมีตัว
สวย
เป็นอยู่เจน
กันศาสตร์กันศาสตร์กันศาสตร์
ตลาดตลาดหนึ่งตลาด
จุดวางจุดวางตัวนึงจุดวางตัวนึง จุดวางสอง
โอ้ยกลางขึ้นกลางขึ้นตลาดอยู่กลางกลาง
เอ้า
อยู่กลางวางวางวางก้มวางดีๆอยู่กลาง
เหี้ย
อยู่กลางอยู่อยู่กลางอยู่ ยังอยู่ยังอยู่เสียงยังอยู่ เงียบแล้ววะ เฮ้ยมาบ้านมาบ้าน
เข้ามาแล้วตายล้ม
อืมอืมอืม
ชนะแล้ว
เจ็บแล้วไอ้เหี้ย
กลางตาย
โอ้ระเบิดซากซากระเบิดผมไม่ดีแย่งอ่ะ
โอ้ยหน้าเอ
อยู่เคาน์เตอร์กันศาสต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 ร์กลางกลางบันไดกันศาสตร์
รู้สึกว่าปืนในฟิงมันจะพังเหรอ
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว อยู่
มีเจ็บตัวเลย
ขวา
เจมขวาขวาสุดเลย
ซ้ายไม่มีเฮียเตอร์เช็คแล้วเมื่อกี้
เตอร์มีเตอร์
ชีแล้วเอลองชีแล้ว
เอออยู่มุมมุมอัพเอาได้มุมนั้นอ่ะ
เดี๋ยวโดนไหม
ไปทิศฝั่งไหนอะ เออดี
อยู่ในเคาน์เตอร์กลาง
ถ้ามันมีเจ็บตัว
ตาย
ตายแล้ว
ปืนโผ
กูเหลือสี่สิบ
ไม่เข้าเหรอไป
สัตว์
อืม
เอาอะไรนะ
แล้วแต่
อยู่แบบกันศาสตร์
ไอ้เหี้ยหมวกหลุดแล้ว
ตาย
ดี
ตายตายตาย
กันศาสตร์มีตัวดิมช่วยยิงหน่อย ลงมาข้างล่างแล้ว
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไปทางบีไปทางบีได้ไปทางบีได้ไปทางบี
ตรงไหนตรงไหน อยู่ เฮ้ยหมวกหลุด
ปืนสีชมพูวะใช่ปืนสีชมพูปะ
เอ้าเหี้ย กูอดได้ตายแล้วตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
โอเคตัวเดียวกันได้ได้ได้
ทางบีตายแล้วทางบีตายแล้ว ตัวนี้อยู่ไหนวะเดอะแฟลตเนี่ยแบลลี่
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
กลางกลาง ไปลี่แป้ง กรืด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  ไอหมี
ระเบิดกลางพี่ดิม
ไอเจมส์ไอเหี้ยทำอะไรไม่บอกดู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 มันดูมันดูมัน โอ้ยกลางตัว
เจม
กลางระเบิดเยอะมากพี่ไบร์ท
กลางใต้
ไอ้เหี้ยจะเข้าก็เข้าเลยไม่พูดไม่จาชิบหาย
เคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวข้าวอยู่พี่ไปหนึ่ง
เดี๋ยวเข้า
กลางมีตัวเคาน์เตอร์ซ้าย
ไอ้หนวดไปล็อกไว้ดิ ปาระเบิดกลางไอ้ยปาระเบิดดีก่อน จับ
มันเอ้ยระเบิดลงไหมเมื่อกี้
กลางมีตัวเคาน์เตอร์ซ้ายเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยเหลือสี่สิบโดนสองเม็ดกูตายแล้วนะ
ไปนะหันปะ
ไม่หันไม่หัน อยู่กันศาสตร์อยู่กันศาสตร์โอ้ตัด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 โอ้เหลือยี่สิบสี่แล้ว
โอ้ยระเบิด
หลุดครับ
อือ ไอ้เหี้ยหนวด
เฮ้ยเฮียดันมาแล้ว
หนวดบินไปกับหีนะ
โอ้โห
แล้วมึงไม่ช่วยเตอร์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะปิดตัว
ไอ้เหี้ยได้มาแล้ว
ทำไมวะไปทิ้งทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเตอร์ยืนบวกไอ้เหี้ยนี่ไม่
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อน
แล้วหันกลับ
กำ
เพื่อนเข้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอมกดเอ็ดค้างเลยสัตว์
แล้วมึงไม่
กดเอส
ล็อก
ค้าง <laughs> ต้นสัตว์ไหนเหี้ย
ไอ้เหี้ยจังหวะมันไม่เหมือน
เข้าเลยด้วยไหมนะ
ไม่ได้ไม่ได้กลางเข้ายาก
อย่าพึ่ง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 
โอ้แม่เย็ด
เป้ากูตายเลยไอ้เหี้ย บีจะชาร์จ
โอ้ระเบิดเยอะจังวะ
โอ้โหโอ้โหเหี้ยถังวาย
บีชาร์จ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 แล้วระวังขึ้นบ้านระวังขึ้นบ้านระวังขึ้น
กูเจ็บแล้วดีม
หายไปแล้วหายไปแล้วอยู่ที่วางอยู่ที่วางมุด
ทำดีเถอะ
ออกมาสองตัวเมื่อกี้
ออกแล้ว กลางสองตัว
กลางเจ็บตัวนึง
โอ้ยเหี้ยถังวาย
โอ้เฮียยิงโดนหนึ่งเม็ดไอ้สัตว์ เอากูยิงกูยิงเคาน์เตอร์ทำพ่อมึง
เราเหลือสามเขาเหลือ
ในห้องมีในห้องมี
เขาเหลือกี่คนวะเนี่ย
เพียบอีกเจ็ด ไปโดดเข้าไปเช
โรยเตอร์
ไอ
เจมส์เพื่อน
ต
เจมไม่
สัตว์
าย
พูดเย็ดแม่
อืม
ไอเฮียเจมเล่นไม่พูดไอสัส
คอมเริ่มฝุ่นเกาะ
มาพี่เล่นใบเลยผมเปิดให้ สั่งไหนบอกมาเส้นเล็กเส้นใหญ่
ไหวพ่อมึงดูคนดิสัตว์
กูจะเอาเส้นพันคอพ่อมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ดูให้เท่ากันก่อนค่อยเล่นไอ้เหี้ย
สื่อสารได้ละไม่กินละข้าว เยอะกลางมีหนึ่ง
ทางมีหนึ่ง
เย้
<laughs>
แลดูเป็นเด็กน่ารัก
ดูระเบิดให้กูด้วยปีมาดูระเบิดให้กูคนนึงดิ
มาดูอยู่ ไม่เวไม่เว
กูจะไปช่วยแฟต
โอ้ยแฟด
ดิมดิ
ล้วง
ฮะ
เปิดระวัง
แฟต
แฟดมันดันมา
ได้มาแล้วเหรอ
จะดันพี่แผนเดิม เต็มไปคิดไว้
ลมเลยพี่
เปิด
มีข้างในตัวหนึ่งอ่ามุมขวา
แป๊บแป๊บแป๊บกูล้วงกลาง
มุมซ้ายแล้วมุมซ้ายแล้วอยู่มุมซ้ายแล้วอยู่กล่องกลางเลยอะ
พี่ไบร์ทล็อกให้ผมว่าเรา
เจ็บอยู่ ไปขวาแล้ว
กลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
อย่าพึ่งไอ้สัตว์มึงต้องล้วงให้ได้ก่อนเนี่ย
เนี่ยคนเท่ากันละ
กลางตาย
ตะเอ๋
เข้าไหนครับ
น่าจะเข้า บีแล้วเพื่อนมารวมทาง
ใจเย็น
บี
ระเบิดไว้ระเบิด
เดี๋ยวรอรอรอเพื่อนสั่ง
กลางเจ็บละตัวหนึ่ง
เอ้ยมีเนี่ยมีเนี่ยมีเนี่ยไปชิดไปชิดไปชิดโอ้โ
เฮ้ย
โอ้เฮีย
ห
บีดันสอง
อืม
ตายตาย
เพื่อนสวยกลางตาย
เออ
ต้องตาย
โอ้ยเหลือยี่สิบสี่
ทำบีเลยเฮ้ยเข้าเอไวเข้าเอไวเลยเอไวเลยเอไวเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยปีตายทั้งสองตัว
ไม่พี่เมื่อกี้มันยกมันยกจาก A ไปสองตัวไงกลางอ่ะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยในบี
วาง
ไปในเอ
พี่วางเอง กลาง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 
โอ้
กลางตายแล้วกลางตายแล้ว
ในตรงกล่องไว้กล่องไว้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เรามาดูสปริงเล่นกันดีกว่านะครับจังหวะนี้
ตายแล้ว
โอ้โหแน่นเลย
กลาง
กลาง
พี่กลาง
กลางโดนสองเม็ดสามเม็ด
ดูซิว่าฟิงจะทำไงครับสถานการณ์แบบนี้
แตกหมด
โอ้โหเก็บผมยิงครับเรียบร้อยครับยังไงครับ
สวย
เตอร์
ยังจะสับมีดไอสัตว์
อืม
ปินอยู่ไหน
โยก
ไปแล้ว
ตายฟิงก็ตาย
ตาย สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบเลย
ลอยกระสุนหมดก็ได้เอ้ยโอ้โหเปลี่ยนแม็กแล้วนะเสียของว่ะ
มัน มันรีโหลดอยู่เพื่อน เออ
โอ้ย
หล่อไปอีก
เกือบแล้วสัตว์
นี่มันคุมเอตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสติไม่อยู่กับตัวเมื่อกี้กูรีบตะโกนไงไอ้สัตว์
เสียง reload นี่กูเข้าแล้วเนี่ย
โทษโทษโทษโง่เอง
ส่วนในฟิงก็ มึนๆ
กลางหนึ่ง
กลาง
เดี๋ยว
เจระเบิด
หนึ่ง
ระเบิดให้
ระเบิดมาระวังระเบิดมาอีกลูกหนึ่ง
เฮียเจเป็นไร
ระวังระเบิด
เอาเอาปลาควันให้กูล็อกไม่ได้ไอ้เหี้ยดี
ไอ้เกมเหรอ
ไม่ปลาให้
ไม่รู้ใคร
โอ้โหโดนระเบิดเจ็บ
ปลาให้มันล็อกไม่ได้พี่
กลางตัว
กูก็ล็อกไม่ได้เหมือนกันเนี่ยไอ้สัตว์
กลางโดนระเบิดเหรอวะ
เออกลางโดนระเบิดซ้ายไปขวา ถอยไปแล้วล่ะ
ตัวนี้หันปะ
แป๊บแป๊บไม่หันพี่แป๊บนึงผมปาแฟดไป พึ่งนะพี่อย่าพึ่งนะล็อกไว้ล็อกไว้
โอ้โหรถ
ไป
สวยดี
ถังตัว
ฮะ
รถถังหน้าเอตัว
อ๋อ
ดวงช่วยหน่อย ไปเตอร์
อย่าเพิ่งเข้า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 
เออ
โอ้โหพี่โทษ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 ไม่ทันละ
เอจะดันเอจะดันเอจะดัน เอใกล้จะดัน
ไปลงตัวอื่นก่อนไปลงทางเอก่อน
อยู่ไกลๆเออยู่ไกลๆเออยู่ไกลๆ
สาม สี่ต่อหกลงให้ได้ลงเอลงกลางให้ได้ดิ
เออเวลาบีบแล้วตอนนี้หนึ่งนาทีสามสิบ
อืมลงกลางให้ได้นะ
วินาที
กลางเอ้าเหี้ย
ไอเจมรอรอไว้เลยตรงเอลองอ่ะ
บีสองตัวบีสองตัว
รอไว้เจมล็อกกลาง
yes
จะทำ
เอ้า
จะทำทีเดียวเลยก็ได้นะไอแบบเอ้ย
กลางตัวหนึ่ง
สามต่อหก
มึงถอยไปเลยไปกับพี่ไบร์ทเลยมึงอ่ะ
กลาง จ้ะ
ตายหนึ่ง
ไปท่าน
จะทำบีเลยก็ได้นะหนึ่งนาทีสิบวิสุดท้ายแล้ว
บีสองตัวอยู่ในห้องบีสองตัวดักเราอยู่สองตัวอาจจะเนียนซ้าย
ไอเจม
ต้องทำต้องทำเจต้องทำ
เข้าเข้าไปหักไฟดิเข้าไปหักไฟดิเจมเข้าไปหักไฟดิ คุย
ท้าย
ตาย
ตัวท่านไหลไป
เหี้ยแมม
วันนี้เล่นเปิดไว้ไหมผมเก็บทีละสองเลยทีละสามเลย
โอ้เฮียโดนยิงทะลุอีก เจมควายเอ้ยมึงดูคนหน่อยแม่เย็ดไอ้เฮียนี่ก็จะไวอย่างเดียวเลย
คิดอะไรไม่ออก
เฮีย สมองไอ้สัตว์เอามาใช้ซะบ้าง
ดูตลาด
กลางปลาแฟดใครปลาแฟดวะเนี่ย
ระเบิดลงในลอง
เฮ้ยลองอย่ามายุ่งนะ
เอาให้มันได้เปรียบสักตัวหนึ่งก่อนเท่ากันก็ยังดี
เตอร์
เจมกูบอกว่าเอลองอย่ามายุ่งไอสัตว์กูเนียนอยู่
<laughs>
เฮียหูหรือหีเนี่ยไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเจมไปได้คนเดียวนะไอ้สัตว์ฮะ
กลางกลาง หน้าต่างหน้าต่าง กันศาสตร์
ลองเยอะเอลองเยอะ
ผมเบาเสียง game ก่อนนะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดแล้ว
ควรจะเบาอย่างแรงเลย
คือตลาด
ปรับหน้า Windows สิบห้าพอปรับเกมสิบห้าพอ หน้า Windows เอา
ปรับวินโดว์
Point Blank สิบห้า
ห้าในเกมเอาร้อย
ในเกมปรับร้อยก็ได้ในเกมปรับร้อยหน้า Windows สิบห้าปรับเดี๋ยวนี้เลย
เยอะก่อน
โอเคครับ
เอาที่มึงฟังเสียงได้พอแล้ว
โอ้เจมส์ สวย
อยู่กันศาสตร์ตัวหนึ่ง
คนเท่ากันแล้ว
แป๊บนึงครับ
ตามจริงมึงควรจะยิงได้นะไอ้บอม
มึงมานั่งบังกูไอ้เหี้ย
บางที่อะไรกูอยู่
เอา
กลางตัวเจ็บมาก
ด้านบน
ยิงครบอ่ะ
กลางตัวเจ็บมากกลางตัวเจ็บมาก
มองไม่เห็น
เฮ้ย ไอ้สองเออมึงอย่า
เอตายเอตาย
เอาชมพูเจ็บมากเอาชมพูเจ็บมาก
ตีดิ
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
กลาง สี่สี่เม็ดได้อะ
อาชมพูวิ่งออกไปแล้ว
บี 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 บีอยู่ในห้องตัวหนึ่ง
ทำเอไหม ทำเอไหม
เอดันเอดันเอดันเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตันนะ
เอดันตรงไหนวะเอลองกันเหรอ
มาชีแล้วมาชีแล้วกล่องละต้องกล่องละ
อ๋อเห็นละ
ยิงไป
ไม่ลงถังวายมีถังวายมี
มันอยู่ตรงโอ้โหอยู่ตั้งไกล
ตาย
ถอยไปแล้ว
ถอยไปเมื่อกี้
นี่ถังวายอ่ะ
เห็นละ
สวยเจม
อยู่ในบีตัวนึงทำเอหน่อย
ทำมา
ทำเอได้ทำเออยู่ในบีตัวนึงอะตำแหน่งชัดแล้วอะ
กลาง
กลางต้องเข้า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  ไหลไปไหลไปไหลไป
ตายตายที่วางตายแล้ว
ตายแล้วนะ
เคลียร์เดี๋ยววางให้เปิดมุมเมลองไว้
บ้านบ้านมันบ้านมัน
ตอนนี้ผมกินข้าว
กลางอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
ซ้าย
ดี
เอลองวิ่งมาแล้ว
รถถัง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 ดูมุมเพื่อนดิ
โอ้โหโทษโทษโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเลย ดันขึ้นมาด้วย ตาย
เตอร์ปรับตัวได้ยัง
ยังเพิ่งได้เคาน์เตอร์มายังมึนๆอยู่นะแล้วเก่งด้วยไง
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
โอ้ไม่เล่นนานมากแล้วนะเนี่ย เป็นเดือนแล้วนะ
เดี๋ยวกูแนะนำให้ว่าแต่ละคนชื่ออะไรได้เรียกถูก
เออ warm ก็ยังไม่ได้ warm เลย
เข้าใจอยู่ๆเรียก
สปริงชื่อตุ๊ดสปริงชื่อตุ๊ด เรียกมันว่าไอ้เหี้ยแท็บก็ได้แท็บ
ขอบคุณ
ไอ้แท็บ
ขวามีครับขวามีขวากลางมี
เดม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 ล็อกหน้าเอให้หน่อย
ได้
เจ็บมาก
แตกกลาง
ตรงที่วางเมีย
ไปเหี้ย ระเบิดให้หน่อยระเบิดลงให้หน่อย ระเบิดให้หน่อยระเบิดให้หน่อย
รอดู
ระเบิดลง
ระเบิดได้อยู่เตอร์ มันไม่น่าจะช้าแต่กูว่า
เฟ้งซ้ายซ้ายเฟ้งยิงให้เจ็บแล้วเฟ้ง เฟ้งซ้ายเจ็บมาก
ไปขวาแล้วไปขวาแล้วไปขวาแล้ว
เจ็บเจ็บเขาเจ็บ
ตรงไหนตายวะ
เออ
บ้านบ้านบ้านชาร์จบ้านชาร์จ
ดีบนรถถังไอ้เหี้ยสุนหมดไอ้สัตว์
ไปบ้านชาร์จเจมมาได้เจม
เฟ้งมันยิงช่วยกูดิ
โอ้จุดวางเจ็บสัตว์สี่เม็ดสี่เม็ดแล้วสี่เม็ดแล้ว
ไอ้เฟ้งไอ้เฟ้งล็อกให้กู
ตาย
ไปกูว่าไป
โดนไปเม็ดนึงรถถังโดนไปเม็ดนึง จุดวางเจ็บสัตว์
เจ็บตัวนึงไอ้ตัวไหน
กลางด้านกลางด้านกลาง
เอ้าเหี้ยชาร์จเหรอ ขู่เอ้ยไม่ตาย
ตายแล้ว
เด็กเลยสองสาย
เหลือสองตัวนี้ว่ะ
ไอ้สองเกยเหี้ย
มึงจะวิ่งมาตามกูทำไม
อ่าเราเล่นเราเล่นต่อรอบหน้านะ
เอาเหี้ยอยู่ไหนวะ
เยโด
เปิดมุมเอลองนะเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจมส์โดนยิงตายเอ้าเอ้า
เอลอง
ไม่มีชงมีเชิงไอ้เหี้ยสามสิบวิแม่งก็เล่นไปบวกเขาเออ ไอ้เหี้ยนี่หางจุกตูดไอ้สัตว์ ตุ๊ดสัตว์ไหนเหี้ย
เพื่อนเชิง
หนี
เชิงเนี่ยแถวบ้านกูเรียกตุ๊ดไอ้สัตว์
เออเออเชิงเชิงกูว่าตายกูว่าตาย เฮ้ยเฮ้ยเข้าว่ะ เออยัดโด
อยู่ดีเว้ยอยู่ดีเว้ย
เออลูกเล่นเยอะไอ้สัตว์นั่นไงล่ะควายแดงไปดิไอ้เหี้ย
ไม่ทันหรอก
โอ้ย
ไอ้ฟิงไอ้เหี้ย
อัน
คำนวณมาดี
คำนวณมันดี
ไอ้เหี้ยมึงทำแผนกับกูได้โคตรเท่เลยว่ะ
โอ้
ซ้อมมาเลยเนี่ยฟิง
เอาเลย
ภูมิใจมากเลย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเดือนหนึ่งอ่ะ ซ้อมมาตั้งเดือนหนึ่งไอ้เหี้ย
ไร้สมองกับตุ๊ดไปทีมเวิร์กด้วยกันนะ ไอ้เหี้ยเวลาเหลือสามสิบวิไร้สมองไปยืนบวกเขาตายเสร็จไอ้เหี้ยตุ๊ดวิ่งหนี สุดยอดสุดยอด
เนี่ยเตอร์นางมนโทชื่อพี่ดีม
โอเคเจอกันคลิปหน้า